ขวาบนตี้หนึ่งนะครับ
อืม
อืมน่าจะหลัง
มันอยู่แถวนี้มันอยู่ตรงนี้
กูตัวหนึ่ง
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ซ้ำตายซ้ำตายหนึ่งซ้ำตายหนึ่ง ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว มันวิ่งไปเก็บเหรียญเพื่อนแล้ววิ่งเก็บเหรียญเพื่อนแล้วอยู่ข้างหน้าพี่นี้อ่ะตัวหนึ่ง
อืมอืม
ผมยิงเจ็บแล้วนะผมยิง
ไม่มีอะไรบินมา มีคนขี่
รถบักกี้โตโยต้าไอ้ตัวพี่นี้ โตโยต้าขึ้นบนไปแล้ว มาสองคนนะพี่
ตรงตูก็แย่ละ ไหนวะ รอเห็นละ
จะมีสองตัว
เชื่อวาร์ปสิ
ขึ้นไปหลังคา
ล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ตัวอ่ะ
ล้ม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 
หมดยังหมดยัง
ล้มสองแล้วมันมาสองคนอ่ะ
ระวังมันวาร์ปมาแล้ว
อืม เก็บเสียงกูเก็บมาแล้ว นี่แหละกู90ถ้ามีเงินเพียง
นี่ไงนี่ไง
บอดพี่บอด
บอดพี่
เดินออกมาสิฟ้า
ยิงหลบเก่งจังวะ
เดินออกมาสิฟ้า
เจ๊ โดดหลังกำแพงเสร็จเดินเข้าเดินออกมาปุ๊บโดดเข้าหลังกำแพงเดินออกมาโดดเข้าหลังกำแพงเอ๊ะ
มันคือบอดยุคใหม่ เรารู้
ยิงไม่ได้เลย
ทุกคนรู้มันคือบอทยุคใหม่ รวยเลยทีเดียว จะเกิดแล้ว
ไอเทม
โอ้ยข้างหน้าเองข้างหน้าเองไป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 
มึงมีว้าไม่ใช่เหรอมึงก็มาด้วย
พี่นี้บินกันไปหมดละ <laughs> บินกันไปหมดแล้ว มังกรมังกรมังกร
มันเก็บไม่ได้
เอ้ย บินไปกับมึงไอ้นั่นเลย แบะหัวแตก
มันไปทำอะไรวะยัง
เอ้ยมันมาแล้วมันมามัน
อย่าทำเลยอย่าเสียมังกรฟรีเลย
มาแล้ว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 
มามันมา
หมู
เอ้ยชี้อุ้ยเกือบนะมึง
จะยิงเข้ามังกรนะเพื่อน
อักอักมีใครเล่นไหมมีใครเล่นไหม
ขวาขวาขวา
นั่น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 
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม ยิงไม่ได้ครับติด
โดนโดนโดน ล่วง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 
รถบัสมารถบัสมา
บักกี้อยู่ขวานะบักกี้อยู่ขวานะพี่
นู่นไงนู่นไง
พี่บักกี้ขวาบักกี้ขวา
ขวา
บักกี้ดาบนะบักกี้ดาบบักกี้ตีดาบบักกี้ตีดาบ
มีคนวิ่งมีคนวิ่ง
อืม
บอดหรือเปล่าไม่รู้
ตรงผม ตรงผมตีดาบนะตรงผมตีดาบ
ยิงหวาไปเนี่ย
ครับกำลังไปกำลังไป
คานบอดไปเนี่ย
ล้ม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 ดาบล้มดาบล้ม ฮะ
อืมอืม
เจอรูสยองขวัญไป ฮัลโหล my friend ขอดาบหน่อยสิ
ยิงไว้จะฝั่งหนึ่ง
อู่เอาดาบปะ
ไม่เดี๋ยวมึงไม่ไปไม่มีการเล่น เพื่อนเจอแต่ว่าเพื่อนเจอตรงโน้น
คิดว่าผมมีการเล่นเหรอครับคุณคิดว่าผมมีการเล่นเหรอผมใช้การ์ด <laughs> ครับ
กูเล่นเองก็ได้วะ พูดการย้อนครับอยู่
คุณคิดว่าผมมีการเล่นเหรอ
คือดูการแต่อย่างมัน เรามาเล่นหรอ
ผมมีการ์ดวาร์ปโอ้โหการ์ดผมนี่คงคุณภาพมากในการเล่น
กูว่า ฮิวกับหมาป่ากูเล่นฮิวดีกว่าถ้าเล่นสู้ในบ้านอ่ะว่าดาบฟันเดียวตายอยู่แล้วไม่ค่อยมีผล จะมีผลตอนที่กูโดนยิงอ่ะ เดียวกัน
รถบัสโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนี่อยู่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 นี่
ตรงบ้าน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 ได้ตรงบ้านบ้านเหลือง
เหลืองไหนอ๋อ
บ้านเหลืองมีตัวหนึ่ง
อยู่นี่อยู่นี่
นี่เค
มันนอนอยู่
มาพี่ก็เคลียร์ที่ผมเคลียร์ตรงนี้กันนอนตรงมาก็ไม่
ล้มล้ม ตรงนี้ที่หนูเห็นตรงนี้
ตา เอาตีดาตายหมดแล้วอย่างงั้นพี่เจอก็คนละตี
มันมารอ airdrop มันมารอ airdrop
คนละตีกันพี่
ครับ
คนละตีนึงหมดแล้ว ไอ้เหี้ยเกาะเกือบไม่ยิงไม่ยิงแขนยิงขากูแก หัวไม่ยิง
ตรงไหนอะ
ตรงไหนพี่
ศพมันอยู่ตรงนี้
ถ้าเป็นไปได้แบบถ้าเป็นไปได้แบบดิ ไม่ได้เขาไม่ขึ้น
มันยัง ไม่ตุยมีคนมาชุบ
ไม่ได้แบบ ถ้าแปลว่ารถบัสคนละตี้
ลัดเลาะ
อ๋อต้ารถบัสคนละคันกันไปคันตี้เมื่อกี้คันนี้
งั้นคันนั้นก็งั้นก็ซวย
อ๋อตายแล้วตายแล้ว
คนละคันคนละคันกัน ไอ้คันเพราะกูยิงจำได้กูยิงเอาคันขึ้นไว้ มันอยู่ในบ้านหรือเปล่าวะ
ล็อกแมนนะล็อกแมน
ไม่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 เล่น
เกาะต้นไม้คิดว่าจะมีลิงเกาะต้นไม้ไหม
กูว่ามีแต่ถ้ามีลิงจริงเราก็ต้องเล่นล็อกแมนแบบวะถ้างั้น ล็อกแมนมันตัวเคลียร์ต้นไม้ดีมากเลย กูกลับมาเก็บล็อกแมนเลยไหมเนี่ยถ้าพูดถึงต้นไม้แล้วเนี่ย
วงบีบแล้วไม่ทันแล้ว
ต้นไม้เยอะจังเลย
มาแล้ว
แถวนั้นต้นไม้เยอะเลยส่วนฝั่งนู้นไม่ค่อยมีฝั่งนู้นไม่แค่นิดๆหน่อยๆ พี่นี้มาแล้วพี่นี้เก็บไว้
ไม่เก็บอะไรอ่ะ หนูไม่ได้เก็บ
เร็ว
มีเยอะเลย
มา
วง25 วิ
ทำไมเราแยกของเลย
แปลกๆนะรถ โอ้โหชัดเจนมาก
เฮ้ยวันนี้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 
เข้าเลยเพื่อน
ห้องไหนเฮียห้องไหนไม่อยากเข้าอ่ะ
ตายปะ
มันน็อกมันน็อกมันน็อก เนี่ยห้องไหนแม่งกดหายอ่ะ ห้องนอกเล่นดาบก็ได้พัดมาก็ได้ไงบางคนไม่ค่อย บ้านนู้น
ขอเติมน้ำมันก่อน
เอ้าบ้านนู้นยังไม่หมดเลย
ทุกคนคนยืนอยู่คนยืนอยู่
คิดว่าบ้านนั้นนะ
หนูไปเล่นก่อนนะ เห็นป่ะ
บ้านนี้ไม่มี
ข้างหลังอ๋อเห็นแล้ว มาข้างหลัง ตัวเจ็บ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 
ยิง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 
จุดที่มีเห็น เจ็บมากโอ้แต่ซ้ำไม่ได้ต้นไม้บัง
ไม่ต้องซ้ำหรอก
นี่ตรงต้นไม้ว่ะ
ไม่ต้องซ้ำหรอก
โอเค โอเค กูจะลงมาดับช็อตพัดมาเลย จะลงมาพัดมายิงแบบอัดขอบต้นไม้เลยเพราะยิงพัดมายิงบนมังกรไม่ได้ยิงแล้วติด
คิดว่าอยู่ตรงเพื่อนหรืออยู่ข้างหน้า
ว่าบ้านน่ะ
ฮะเวอร์จีอะไร
แต่ตรงเพื่อนรถเยอะมากเลยนะ
อ๋อของครูไอ้นั่นเขาไอ้นั่นให้แบบมีบัตรประชาชนด้วย
นี่ข้างหน้า เห็นไหมข้างหน้าใช่ไหมคุณยัง มันขึ้นตีสามตัวมากี้หรือเพิ่งขึ้นมากี้
โอ้ใครเปิดวาร์ปอ๋อเพื่อนเปิด
มันขึ้นตีสาม มันขึ้นตีสามตอนตัวมากี้
เพื่อนบอกว่าเขาอยู่ตรงนู้น
ก่อนหน้านี้
เติมน้ำมันให้หน่อยอ่ะพี่มีใครมีน้ำมันเติมให้หน่อยเติมให้หน่อย
ไม่มี
เติมให้บินไปเลยถ้า มันบินไปเติมไปได้ถ้า แต่บ้านหน้ามีคนแต่ไม่รู้มันตี้อยู่กันหมดเลยหรือเปล่า โอเค หนัง ส่องแบบ บ้านข่าวตัวหนึ่ง
ไม่โดนไม่โดนพ่นไฟไม่โดนพ่นไฟไม่โดนนะพี่นี้
ตายเลยตายเลยตายเลย
เอ้า
เอ้ยมีเก็บเสียงสนมีเก็บเสียงสนายยิง เอ้ยยิงยังไหนอะ
เจอแล้วเจอแล้วตรงนี้ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นได้ลองดูที่เราฝั่งนู้นอ่ะมันจะเดินไปเดินมาอยู่ นะวิ่งใต้เห็นไหมมันบินไปบินผ่านเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วสองคนนะดิสองคนนะดิ
เขาต้นก้อนหินตัวหนึ่งเห็นแล้ว
ยิงโล่งๆคนหนึ่ง โดนไฟนะไอตัววาร์ปโดนไฟนะตัววาร์ปโดนไฟยิงได้ปะ
ยิงไม่ได้ว่ะ
โอ้โห
ยิงได้อยู่ มาอย่าบินไปช่วย
ชก
เอ้า
มันยิงไม่ได้ทำไม กูเกลียดไอ้ก้อนหินพวกนี้ไม่ก็บ้านอ่ะที่มันโผล่หัวยิงเราได้แต่เรายิงมันไม่ได้
ไอตรงหินดาวตั้งนานแล้วยิงโดนยิงดาวเมื่อกี้
กูเกลียด ไม่ใช่ยิง หินดาวมันยิงได้ถ้าเป็นหินก้อนอื่นอ่ะแต่ก้อนแบบบางก้อนยิงอ่ะมันยิงไม่ได้
โอ้โห
ก้อนมันดาวอ่ะกูยิงไม่โดนเลย